มันมีด้วยเหรอแบบว่ามันฟื้นมาไม่นึกว่ามันจะเป็นไปได้แล้วมันเป็นไปได้ยังไง
ผมก็กวาดบ้านชั้นบน
ครับ
อยู่แล้วทีนี้ก็แบบปวดจะเข้าห้องน้ำก็ลงมาเข้าห้องน้ำครับแล้วมันถ่ายไม่ออก
อืม
ก็เลยนั่
นั่งไปเลย
งสักพักหนึ่งประมาณเกือบ ครึ่งชั่วโมงได้มั้งครับ
อือฮึครับ
มันก็แบบมันลุกไม่ขึ้นแล้วรู้สึกเหนื่อยด้วยก็เลยแบบนั่งเอาหัวพิงกะว่าจะพักแป๊บหนึ่งอะครับ แล้วกะว่าจะลุกออกมาข้างนอกครับแล้วมันก็แบบ
แล้วก็วูบไปเลย แล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
มันก็เหมือนหลับเลยอะพี่
มันหลับไปเลย
ก็รับแจ้งมาว่ามีผู้ป่วยลื่นล้มในห้องน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะเราไปถึงอ่ะเราก็ไปประเมินญาติเป็นคนพังประตูเข้าไป
ครับ
พังประตูบ้านเข้าไปแล้วก็ประตูห้องน้ำเข้าไป เราก็สันนิษฐานกันได้ว่าเพราะว่า เราไปจับชีพจรจับทุกอย่างแล้วไม่มีชีพจร
อืม
เราก็เลยสันนิษฐานว่าผู้ป่วยคนนี้ น่าจะเสียชีวิตไม่เกินวันนี้
ครับ
ต้องใช้ว่าไม่เกินวันนี้เพราะตัว น้องไม่ได้แข็ง
ยังไม่แข็ง
ใช่แล้วก็ยังไม่ได้ส่งกลิ่นก็แจ้งแพทย์เวรแจ้งร้อยเวรสภ.เมืองกาญจนบุรีครับ
ให้ ครับ
เข้าร่วมชันสูตรแล้วก็นำร่างของผู้ป่วยดังกล่าวนะออกมาด้านนอก
อืม
ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็
หมอตรวจเจอชีพจรไหม
ทำการชันสูตร ใช่หมอก็เช็คชีพจรเช็คอะไรอย่างเงี้ยครับ
เจอไหมฮะก็ไม่เจอ
ก็ตอนพลิก ก็ยังไม่มีไง
เออ
เขาก็เลยเหมือนกำลังจะผูกผ้าแล้วทีนี้ร้อยเวรอะที่มาชันสูตรอะ เขามองไปเห็นว่าน้องกำลังน้องเริ่มมีลมหายใจหน้าอกเริ่มกระเพื่อมตาเริ่มกระพริบ
อ๋อ
หมอก็เลยเข้ามาชันสูตรอีกทีมาดูอีกทีว่าผู้ป่วยยังมีชีพจรอยู่ก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลพหล
คือก็งงอ่ะอึ้งฟื้นได้ยังไง ป้าเขียดเรียกรู้ตัวไหม
ได้ยินหมดแหละ
แต่ ขยับตัวไม่ได้
ช่วงระหว่างที่เราหลับไปหรือสลบไปอะ
ครับ
ได้รู้สึกอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ครับมันก็เหมือนคนหลับปกติอะ
ไม่ได้ฝันไม่ได้อะไรเลย
ไม่ก็แบบได้ยินเสียง ป้าเขาเอะอะอยู่หน้าห้องน้ำอะครับ
อืม
รู้ตอนนั้น แต่แบบ
ยังขยับตัวไม่ได้
มันลืมตาไม่ขึ้น
ลืมตาไม่ขึ้นเออตอนเราลืมตาขึ้นมาเราเห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นว่ามีผ้าขาวห่อ
เห็นผ้าขาว อ๋ออยู่ในผ้าห่อแล้วตอนนั้น
ใช่ครับ
อ๋อความรู้สึกเป็นไงบ้างครับตอนนี้
เหมือนได้รู้คืนมาน่ะนะ <laughs> คือจับเขานะเฮ้ยใช่เปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าระดับมูลนิธิก็มาหมอก็มา confirm ว่าเขาเสียแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าน่าจะเป็น
คือทุกอย่างหลักฐานมันมาว่าเขาไม่อยู่แล้วฟื้นได้ยังไงมัน
ถือเป็นของขวัญวันแม่เลย
โอ้ยบอกไม่ถูกนะมัน เสียไม่เอาดีกว่ามันเสียใจสุดๆแล้วมันก็ดีใจสุดๆ เดี๋ยวปีหน้านะก็กะว่าจะให้เขาบวชแล้วก็บวชเหมือนว่าจะเอาพรรษาช่วงบวชช่วงเข้าพรรษาไงก็ตรงนั้นก็ไปตามประเพณีที่เราจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็คุยกับเขา
อ๋อ
ว่าจะบวช